สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อ แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กดซับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 2 ลีกครับ คู่แรกครับ อาร์เจนตินาพบกับปารากวัยอาร์เจนตินาชนะรวด 6 นัดหลังติดทุกรายการแถมเกมนี้ ยังได้ลงฟาดแข้งในรังเหย้าตัวเองยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพเกมรุกได้อย่างดี ฟันธงเกมนี้อาร์เจนตินาล่าชัย คู่ที่ 2 บราซิล พบกับเวเนซุเอลาบราซิลมีฟอร์มเกมรุกที่ยอดเยี่ยมหลังชนะรวด 2 เกมหลังติด ทั้งยังทำประตูรวมไปถึง 6 และเสีย 1 ประตูเพียงเท่านั้น บวกกับเกมที่พบกันล่าสุดยังสามารถบุกไปชนะคู่แข่งมาได้ 1 ประตูต่อ 3 มองแล้วเกมนี้บราซิลยิงเต็ม คู่ที่ 3 ลัตเวียพบกับอาร์เมเนียลัตเวียฟอร์มดิ่งลงเหวสุดๆ หลังยังไม่สามารถชนะใครได้เลยตลอด 5 เกมหลังในรายการนี้แม้เกมนี้จะได้ลงบู๊ในรังก็ยังน่าเป็นห่วง เพราะคู่แข่งอย่างอาร์เมเนียชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ชี้ให้เห็นถึงฟอร์มที่ดีกว่ามากฟันธงอาร์เมเนียชนะได้ คู่ที่ 4 สเปนพบกับสกอตแลนด์สเปนได้เปรียบจากการได้ลงฟาดแข้งในถิ่น ทั้งยังทำผลงานออกมาได้ดีไม่น้อย หลังเปิดบ้านขยี้ไซปรัสไปถึง 6 ประตูต่อ 0 เรียกความมั่นใจกลับมาได้เป็นอย่างดี ฟันธงสเปนเล่นดี คู่ที่ 5 โครเอเชียพบกับตุรกีตุรกีมีฟอร์มที่ยังเป็นรองอยู่มากต่างจากโครเอเชียที่โชว์ฟอร์มเดือดด้วยชนะ 2 เกมหลังติด ทั้งยังได้ออกบู๊ในถิ่นยิ่งมีความมั่นใจที่ดีเยี่ยมฟันธงโครเอเชียยิงไม่เลี้ยง 5 คู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ